สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่จะมาจำจะมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดู นี่สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับนะ ใส่ขิง นี่พัดหั่นขิงลงไปหน่อยนี่ขิงนะ ขิงสดเงี้ย ขิงแล้วก็กระเทียม เสร็จแล้วก็พริก ไหนพริกกระเด็นไปไหนเม็ดหนึ่งใส่พริกลงไป จิ้มรสแซ่บๆนะ อ่ะแค่นี้พอ เยอะไปไหมอ่ะ เดี๋ยวกินไม่หมดไอ้ตำทีไรเหลือทุกทีเลยแพทอะเอาแค่นี้แล้วกัน ขิงกระเทียมพริก น้ำตาล น้ำตาล ตัดตัดเค็มแล้วก็โขลกรวมกันเลยนะ โขลกรวมกันเลยเนี่ย โขลกรวมกันอย่างนี้ เดี๋ยวโขลกเสร็จก่อน นี่ซื้อปูมาเจ็ดตัว กินฉลอง ฉลองอะไรก็ไม่รู้ ฉลองความอ้วนน้ำหนักขึ้น <laughs> ตำน้ำพริกก่อน เอตำพริกเอนี่ก่อน ตำเอ น้ำจิ้มซีฟู้ด ฉลอง ฉลองน้ำหนักขึ้น <laughs> จิ้มซีฟู้ดตำไป แหม่เมื่อกี้เข้าไปจัดการในคนที่มันดูดวิดีโอของแพทมาไปละ แหมน่าโมโหจริงมาดูดวิดีโอเราไปอยู่ช่องเขาหมด ต้องห้าสิบวิดีโอนะเขาดูดไปอ่ะ แพทไปกด รายงานกด report กดไอ้นั่นเรียบร้อยละไม่รู้จะเป็นไง
กด everything
กด everything กดไปเรียบร้อยละ ฉลอง ฉลองน้ำหนักขึ้นดูดิ ดูหุ่น
อ้วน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 
ดูซื้อปูมากินประชด น้ำหนักขึ้นดีนะ กินปูมันเลยเจ็ดตัว โอเค ตามเสร็จแล้ว ละเอียดได้เราก็ใส่น้ำปลาลงไปนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาลงไป คนนะใส่หมดนี่แหละน้ำปลา มันจะหมดขวดอยู่แล้ว อ่า แล้วเราก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไป แพทเวลาแพทใช้มะนาวแพทจะใช้อย่างนี้นะ เอาช้อนขูดออก นี่ขูดออกอย่างนี้ ขูดออก มันจะได้เนื้อดี ได้เนื้อหมด ได้หมดทุกซอกทุกมุมประหยัดไง เนี่ย ได้หมดทุกซอกทุกมุม ประหยัด ถ้าบีบเอามันก็ยังเหลือติดอยู่นะ นี่แพทใช้นี่เลย ช้อนตักเอาเลย ขูดเอาเลย ช้อนอ่ะ ขูดเอามะนาวออกมา เอาขูดเอาน้ำออกมา ขูดออกมาให้หมด นี่ ขูดมาให้หมดนี้ ประหยัด ใช้วิธีประหยัด เปรี้ยวยังอ่ะ เปรี้ยวแล้วมั้ง ชิมก่อนนะเพื่อนๆ มะนาวที่นี่เปรี้ยวๆ ใส่ซี่หนึ่ง ต้องชอบเปรี้ยวๆ ขูดออกงี้ ขูดออกงี้ เราจะได้ทุกซอกทุกมุมของมะนาวเลย เอาแกนมันออกมา มันมีแกนหน่อย ไม่เป็นไร แกนก็บีบลงไป บีบลงไปให้หมด จิ้มปูเรา แซ่บเวอร์ จิ้มซีฟู้ด แค่ว่ามันยังไม่เปรี้ยว ใส่มันหมดนี่แหละ สองลูก ชอบกินเปรี้ยวมั้ง บางคนเขาไม่กินเปรี้ยวกันนะ แต่แพทชอบกินเปรี้ยวๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดมันต้องเปรี้ยวนำ ถึงจะอร่อย ถึงจะแซ่บ นี่ขูดมันไม่ให้เหลือเลย ซอกทุกมุมขูดมันออกให้หมด อืม อร่อยแล้ว ขอเติมไปนี่หน่อย ชูรส น้ำจิ้มมันต้องใส่ชูรส ใส่ชูรสหน่อย เพื่อความนัว เพื่อน้ำจิ้มปูเรามันจะได้นัวนัวเนาะ เพื่อนๆดู เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆ ปูออกมา นี่ จิ้ม เป็นไง จิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มปู อืม อร่อยมาก นี่น้ำจิ้มปูแล้วก็ พร้อมเสิร์ฟ ชิมก่อนนะ อืม ปรับกล้องมันลงต่ำเพื่อจะได้เห็นปูไง เห็นน้ำจิ้ม อร่อยเวอร์แซ่บมากเพื่อนๆ เดี๋ยวรอปูอีก นี่นี่สี่ตัว อันนี้สี่ตัว อันนี้สี่ตัวนะ เดี๋ยวปรับกล้องก่อน ปรับกล้อง อันนี้สี่ตัว สี่ตัว ถามว่าตัวเท่าไหร่ วันนี้ซื้อปูมาได้ถูก ตกตัวละสิบเหรียญก็ตัวละ ตัวนี้นะ สามร้อยห้าสิบบ้านเรา สามร้อย อ่า สิบเหรียญน่ะ ก็สิบเหรียญก็เงินไทยตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ สิบเหรียญก็ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นแหละ นี่ ตัวประมาณนี้ ตัวสามร้อยกว่าหน่อยๆ นี่เคลียร์เขาแต่เขาไม่ได้ขายเป็นตัว คือเขาเขาช่างขายแหละ แต่แพทกะเอาอะนะ แพทเอาลุมเหมาเหมาบางตัวเล็กตัวตัวเล็กตัวใหญ่นะ บางตัวก็ตัวเล็ก บางตีตัวก็ตัวใหญ่กันดู โชว์เพื่อนๆดู อืม ปู dungeness นี่ โอ้หอม สด นี่ปูปูเป็นๆเลยนะ นี่ปูเป็นๆเลย นี่ ตัวประมาณนี้แหละ ปูเป็นๆเลย นี่นึ่งอยู่ในหม้อนั่นอีกสามตัว อันนี้สี่ตัว อันนี้สี่ตัว นี่เป็นๆเลยแบบนี้เลย เป็นๆแล้วก็เอามานึ่งเอา แพทเอาไปน็อกก่อน เอาไปน็อกใน freezer ให้มันให้มันตายก่อนแล้วค่อยเอามานึ่ง โอเค อยู่ในตู้อีกสี่ กินไปเลย ประชด ประชดว่าน้ำหนักขึ้น กินไปโลด ไม่ต้องห่วง นี่ นี่ เป็นอย่างนี้เลยเพื่อนๆ นี้เลย แล้วก็เราก็มีไวน์เสิร์ฟ พร้อมไวน์ <laughs> โอเค ปูเราก็สุกแล้ว มาดูกัน สามเจ็ดแล้ว ครบเวลา ครบเวลาเสิร์ฟปู ดูเสียงดังหน่อยนะเพื่อนๆ มันร้อนเมื่อกี้อ่ะ นี่เพื่อนๆเป็นไงร้อนๆเลย อุ่นๆ อุ่นๆ มันมันไอ้นี่ไปไหมอ่ะปูอ่ะ ไม่ใช่ ถาดมันเล็กไปไหม นี่ เป็นไง นึ่งปู กินไปเลย เจ็ดตัวเจ็ดสิบเหรียญ กินประชดปูอลาสก้า ซื้อมาตัวร้อยยี่สิบ ได้ได้ได้ ไม่ได้แทบไม่ได้กินเนื้อเลย เนื้อมันติดฟัน นี่เจ็ดสิบ เนื้อล้วนๆ เจ็ดสิบเนื้อล้วนๆครับ นี่ปูเราก็พร้อมแล้ว นึ่งสุกควันออกเลย ควันออกตุยๆเลย เจ็ดตัว นี่เพื่อนๆเจ็ดตัว โอ้ร้อนอ่ะ ร้อน เจ็ดตัว เจ็ดตัวนี้ก็ตกตัวละสิบเหรียญนะ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ไม่รู้ก็วัดตามไอ้ค่าเงินเอา ตัวละสิบเหรียญ สิบตัว เอ่อ เจ็ดตัวก็เจ็ดสิบ น้ำจิ้ม ดูดิ ดูความนัวของน้ำจิ้ม วาซาบิมีเอาไว้จิ้มด้วย มีวาซาบิไว้ด้วย คนชอบวาซาบิดูน้ำจิ้ม ดูความนัวของน้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มก็มีแล้ว ทำไปแล้ว นี่ แล้วนี่ก็ปู นี่ก็ปู โทษทีเลย เออ ปู นี่ ให้ดู ให้ดูปู Dungeness เนื้อหวานหวาน เนื้อหวานเจี๊ยบเลย เขาบอก เนื้อหวานหยดย้อย เนื้อแน่นๆนะ ตัวโตๆ เนื้อแน่นๆ โอ้ โอ้ ปูดิ้น ปูดิ้น <laughs> ปูดิ้น มันไม่ดิ้น มันตายแล้ว โอ้ ตัวใหญ่มาก ดูดิ เพื่อนๆ เอามา พร้อมแล้ว มากินกันเพื่อนๆ